ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้จะพามาดูแปลงข้าวโพดแม่น้ำมันเคยท่วม แต่ตอนนี้ มันฟื้นแล้ว แต่ละต้น ฟากข้าวโพดหยอดวันที่สิบกรกฎาคมตอนแรกคิดว่า จะไม่ได้คืนซะแล้ว แต่ตอนนี้ เห็นฟากแล้วก็อุ่นใจ นะคะ ข้าวโพดกี่วันเนาะสิบมิถุนาเอ้ยสิบกรกฎาสิบสิงหาก็เดือนหนึ่งสิบกันยาก็สองเดือน ใช่เปล่านับผิดไหมนี่ หยอดวันที่สิบกรกฎาคมสิบสิงหาก็ได้เดือนหนึ่งสิบกรกเอ้ยสิบกันยา ก็ได้สองเดือนหกสิบวัน ใช่นี่ น่าจะใช่แหละ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่า เห็นข้าวโพดแล้ว ก็ดีใจ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว เอ้ยไม่รู้สูงไปไหน แต่ก่อนแปลงนี้นะเอาไว้ปลูกแตงกวา ใส่ขี้วัว ขี้ไก่ ไม่ได้ปลูกข้าวโพดมาสามปีแล้ว แบ่งที่ไว้สำหรับทำแตง แต่ปีนี้พักดินเพราะแตงนะปลูกบ่อย มันก็ได้เงินดีอยู่หรอก แต่ไม่ไหว มันหลายอย่าง ไหนจะข้าวโพด ไหนจะข้าว ข้าวโพดเหลือน้ำท่วม ได้ขนาดนี้ฉันก็ภูมิใจแล้ว แปลงนี้น้ำไหลผ่า คิดว่าจะไม่ได้เห็นฟักซะแล้ว แต่ปีที่แล้วแปลงนี้น่ะ ฟักใหญ่ต้นใหญ่ งาม ปีนี้น้ำมามาก เขาขอเปิดทางน้ำมาผ่า ข้าวโพดเสียหมด แต่ถ้าเราจะไม่เปิดไม่ให้ทางน้ำลงมา ก็จะกลายเป็นคนใจจืดใจดำไปอีก ญาติพี่น้องกันอยู่ใกล้กันก็ อาศัยกัน ข้าวโพด แปลงนี้ประมาณ สองไร่กว่าๆ แต่แปลงนี้ เป็นของคนข้างกัน เขาจะออกมา ต้นละสองฟักทุกต้น เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูนะ สองฟัก เกือบทุกต้น ทั้งทั้งที่เป็นพันธุ์เดียวกัน ดอกขาว เห็นไหมขนาดข้าวโพดเหลือน้ำท่วมจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ของเขายังได้ต้นละสองฟัก แต่ของเรา ได้ต้นละฟัก ต้นละฟักก็รู้แล้ว หลังจากน้ำท่วมมา อืมมันก็มีบ้างนะต้นละสองฟักแต่ไม่มากเหมือนของเขา นี่ต้นละสองฟัก ผลดี หญ้าก็เลยรกนี่ขนาดฉีดยาหญ้าแล้วนะนี่ แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แต่สูงจริงๆเลย สูงมาก ยืน ยืนแล้วเอามีด เทียบยังเกือบจะไม่สุด สูงจริงๆ ขอเข้าไปดูข้างในหน่อย เนี่ยจ้ะ ข้าวโพดเหลือน้ำท่วม สูงมากสูงจริงๆ ลอยน้ำลากมาหายไปตั้งแถวสองแถว แล้วก็ฟื้น เป็นอะไรถึงหักลมพัดมั้งนี่ จ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า หากการนำเสนอ การรีวิวให้ดู มีประโยชน์หรือ ชอบใจ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เผื่อมีอะไร ที่จะเป็น ประโยชน์หรือว่าการนำเสนอที่ดี เพื่อเป็นแนวทาง ก็ ฝากไว้ด้วย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้ะ